สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อกี้พาไปเบิ่งสมาชิกใหม่นะครับเนาะเป็นนกเขาครับมาเห็ดหางอยู่ร้านนี่แหละครับ ก็เลยพามือกับเขาเศร้านี่ครับนี่ครับผม เช้านี่มี หมกปลาซิวเนาะครับเนาะนี่ครับปลาซิวแก้วครับ นี่ครับอย่างแรกนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับปลาส้มทอดครับผม แล้วก็ซีมี ผัดปลาดุกกรอบครับผม อีกอย่างหนึ่งก็ น้ำพริกปลาทูครับ สี่อย่างนะครับเด้อมื้อนี้ หมองเก้าครับผมหมองเก้ามาพอกันหมองเก้าครับ เอาเบิ่งคนดำจักหน่อยครับพี่น้องว่าให้ทายคนดำให้เบิ่งแน่ครับ คนดำ เป็นไงคนดำ ดำดีๆเบิ่งเนี่ยดำจนเหลี่ยมเห็นบ่
ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้แต่งหน้าลองรอ
นี่ครับอันน้ำพริกนะครับเนาะที่เขาจัดเป็นชุดมาให้ครับเนี่ย ขายชุดละ20 บาทครับ ผัก มีแตงมีเขือไห่เนาะครับเนาะ อันนี้ใบมะกรูดใบตะโรยหนาปลาดุกกรอบครับ มีสี่อย่างซ้ำนี่แหละครับนี่ อย่างละเล็กละน้อยครับผสมกันไปนะครับเนาะ เสริมครับเสริม นี่ครับรถ เตรียมออกไปขายนะครับเนาะ นี่ครับ เตาสุดท้ายแล้วครับใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวก็ได้ออกไปขายนะครับเนาะ นี่ครับ ปลาดุกบันนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับงามอยู่ นี่ตับย่างครับไม้ละ10 บาทพี่น้องครับ เสียเตานี่ผมไปจะออกไปเลยครับผม บางแวก104ครับพันธมากะ เห็นซุ้มวัดมีเซเว่นครับอยู่หันละผมก็อยู่หันละครับ มื้อเช้าก็มี พี่ท่านหนึ่งเนาะเราทักอยู่ตลาดครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับเราจำได้ครับเราเห็นเราว่า ผมก็งงอยู่เราดึงเสือขาม <laughs> โอ้ใหม่ครับใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวแต่งออกเอาครับ นี่ครับยามมื้อเช้ามันสิถ่ายยากครับผมพี่น้องมันว่าให้ถ่ายเบิ่งเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนี่ยมันถ่ายบ่ทันครับผมยามเช้าสิยากเนาะพี่น้องเนาะ ขายของสิยากตอนเตรียมนี่แหละครับ ตอนขายบ่ยากปานใดครับ นี่ ครับเริ่มสว่างแล้วครับผมนี่เห็นแล้วครับ อันนี้เป็นอีกอย่างแล้วนะครับเนาะ ใกล้สุกก็ต้องพลิกดูพี่น้อง ปลาอีกเตาหนึ่ง ตัวละ 20 บาทคือเก่าครับ นี่ครับผม มันเริ่มออกก็จะเงางามจังซี่แหละครับเนี่ย เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่จุดขายนะพี่น้องเนาะ พอดีพามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับเนาะ มาเด้อครับ หมกปลาซิวครับ เฮ็ดให้แล้วครับผม พี่น้องเพิ่นอยากกินครับผม เช้านี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม